สวัสดีค่ะ พบกับครูลูกจันทร์อภิสราช่วงรังสีนะคะ วันนี้ครูลูกจันทร์จะมาเฉลยแบบฝึกหัด ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องสัตว์และพืชน่ารู้ในแผนการเรียนที่ 3 แบบฝึกหัดที่ 3 นะคะ ทีนี้ เรามาไล่ตรวจกันทีละหน้าก่อนนะคะ โดยในหน้าแรกที่เราทำครูให้ทำหน้า 48 ใช่ไหมคะ ให้โยงเส้นอวัยวะที่สัมพันธ์กับคำที่ให้มาด้านล่าง 1 เป็นครีบใช่ไหมคะ ข้อ 2 เป็นขาและเท้า ข้อ 3 เป็นปีก และข้อ 4 เป็นปากนะคะ มาดูในเรื่องของโครงสร้างของสัตว์ต่อนะคะ ในรูปที่ 1 สิ่งที่ใช้มองดูคือตาข้อ 1 ดมกลิ่นจมูกข้อ 2 เดินและวิ่งคือขา ข้อ 5 นะคะ ใช้ฟังเสียงคือหูเลข 4 นะคะ แล้วก็กินอาหารคือปากเลข 3 ส่วนในข้อ 2 ใหญ่ที่ครูให้จด ชื่อของสัตว์ไปแล้วก็แหล่งที่อยู่แล้วให้บอกนะคะว่าอวัยวะภายนอกที่เด็กๆเห็นของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง นกมีตา หู จมูก ปาก ขา ปีก แต่ไม่มีครีบ วัว มี ตา หู จมูก ปาก ขา ไม่มีปีกและไม่มีครีบ ส่วนปลา มีตา แต่ไม่มีหู มีจมูก มีปาก ไม่มีขา ไม่มีปีก แต่มีครีบ เด็กๆทำถูกไหมคะ เดี๋ยวมาดูย้อนหลังนะคะได้ในคลิปเฉลยแบบฝึกหัด นะคะ ไปต่อในหน้า 54 ให้วงกลมภาพที่เป็นส่วนของที่เป็นพืช ข้อ 1 ราก เป็นส่วนของพืช ปากไม่ใช่ ใบเป็นส่วนของพืช ผลเป็นส่วนของพืช ลำต้นเป็นส่วนของพืช จมูกไม่ใช่ ตาไม่ใช่ ดอกเป็นส่วนประกอบของพืชนะคะ เพราะฉะนั้น ในกิจกรรมนี้แบบฝึกหัดนี้ ส่วนที่เป็นของพืชจะมี 1 ราก 3 ใบ 4 ผล 5 ลำต้น และ 8 ดอกค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้ที่ครูจันให้วาดรูปใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูว่าเด็กๆเขียนหน้าที่ตรงกับที่ครูจันเฉลยไหม อันที่1รากทำหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุนะคะ จากดินไปเลี้ยงลำต้น ข้อ2ลำต้นทำหน้าที่ชูกิ่งก้านใบ ข้อ3ใบทำหน้าที่ในการสร้างอาหารให้พืช ดอกทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ และ5ผลคือทำหน้าที่ในการขยายพันธุ์ เด็กๆทำถูกไหมคะ ไปต่อการแบบฝึกหัดสุดท้ายที่ครูลูกจันทร์ให้ทำนะคะ คือหน้า 65 ข้อ 2 มี 2 ข้อย่อย ข้อ 1 ส่วนที่พืชใช้ในการสืบพันธุ์ก็จะมี 2 อย่างใช่ไหมคะ ก็คือดอก อันนี้ดอกกล้วยไม้นี่ดอกทานตะวัน ส่วนผลเนี่ยใช้ขยายพันธุ์ไม่ได้สืบพันธุ์นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 1 ขีดถูกที่ดอกกล้วยไม้กับดอกทานตะวัน ต่อไปข้อ 2 ค่ะ ส่วนที่พืชใช้ในการสร้างอาหารคืออะไรคะ คือใบก็จะขีดในรูปที่ 2 และ 3 ที่เป็นใบรากเนี่ยไว้ดูดอาหารและน้ำนะคะ ข้อ 3 ค่ะ ให้ เขียนนะคะ เส้นโยง จับคู่ผลและเมล็ดให้ถูกต้อง ข้อ 1 ผลของแตงโมก็จะคู่กับ รูปแตงโมรูปนี้นะคะ ข้อ 2 แตงกวาก็จะคู่กับแตงกวาเมล็ดแตงกวาในรูปนี้ ข้อ 3 รูปอะไรคะ มันจะยาวหน่อยนะเป็นคล้ายๆมะม่วงเนาะก็จะมีเม็ดคือในข้อนี้ ส่วนอันที่ 4 ขนุน ก็จะตรงใน รูปภาพที่ 1 นะคะ อันนี้เนื้อขนุนแล้วก็เมล็ดขนุน อันที่ 5 ลำไยแน่นอน ตรงกับรูปภาพที่ 3 ค่ะสำหรับในแบบฝึกหัดที่ 3 ของหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ก็ เด็กๆก็ลองตรวจดูนะคะว่าทำถูกผิดอย่างไรนะคะ แล้วก็แก้ไขเพราะว่างานที่ให้ทำเนี่ยอยากให้ทำนะคะ เพราะว่าเปิดเทอมมาเนี่ย มันจะมีอย่างที่ครูลูกจันทร์บอกว่ามันจะมีงาน บางหน้าที่ ครูลูกจันทร์เนี่ยไม่ได้ให้ทำในตอน การเรียนการสอนออนไลน์ เพราะว่าจะต้องทำกิจกรรม แล้วก็จะต้องฟังคำอธิบายในห้องอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นอันไหนที่เราทำได้ก่อนนะคะ ที่ครูจันสั่งไปก็ ให้เด็กๆทำตามที่บอกไว้ในคลิปเรียนออนไลน์นะคะ ว่าทำหน้าไหนหน้าไหนบ้างสำหรับในแบบฝึกหัดที่3เนี่ยครูจันก็เฉลยจบเท่านี้ และเดี๋ยวเราจะมีแบบฝึกหัดอีกอันหนึ่งคือแบบฝึกหัดที่4นะคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการสำรวจพืชและสัตว์ นะคะ ในแบบฝึกหัดหน้าเดี๋ยวเด็กๆติดตามทำแบบฝึกหัดที่4ต่อนะคะ สวัสดีค่ะ